Colt Defender ซีรีส์90 ทดสอบ โซลกิ 2914 TD ปืนสภาพโหใหม่มาก มือหนึ่งยังอายเลยครับ แฝดเลยแหละ ทดสอบ1นัดนะครับ ด้วยลูก Walther P88 นะครับ หรือลูกยูมาเล็กนั่นแหละ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ นี่ ทดสอบ Beretta S56 2นัดครับ เสียงมันดังมากเลยนะ Beretta เนี่ย ทดสอบ Umarex Glock 17 Gen 5 ฝาท้ายแบบ Punisher แต่งมาแล้วนะครับ ปืนสภาพ 98% ไม่มีกล่องไม่มีของเดิมนะครับ มีแค่ตัวปืนมา ทดสอบ 2 นัด ระบบปกติสมบูรณ์ ครับผมร้าน HUDCHEW Airsoft กันครับ นี่นะครับร้าน HUDCHEW Airsoft กัน อัปเดตสินค้ามือสองเข้าใหม่ครับพักนี้ขายได้แต่มือสองนะเพื่อนๆมือหนึ่งผมขายไม่ได้เลยนะ เอาของมาสต็อกไว้ ทุนแม่งจมหมดแล้วเพื่อนๆ <laughs> คือมือหนึ่งคุณไม่ซื้อเลย <laughs> คุณซื้อแต่มือสองเอ้า ถ้าขายมือสองได้ก็เดี๋ยวจะขายแม่งแต่มือสองนี่แหละอะมาดูกันนะครับคำว่ามือสองคืออะไรเพื่อนๆ หลายคนนิยามคำว่ามือสองเนี่ยจะต้องเป็นของที่แบบโอ้โหใช้แบบสมบุกสมบัน ใช้มาแบบสภาพยับเยิน ไม่ได้เล่นแบบว่าโอ้โหแบบเอาไปขว้างเล่นแทนลูกบอลหรืออะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆมันไม่ใช่รถนะเพื่อนๆนี่มันคือแบงก์กันนะครับ ซึ่ง แบงก์กันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ได้สภาพสวยๆมาเนี่ย ส่วนมากลูกค้าจะอยู่ในเมืองกรุงเทพนะครับ เขตทองหล่อสายไหมอะไรก็ช่างอยู่คอนโด ซื้อไปเพื่อนๆเขาซื้อไปเพื่อที่จะ เหมือนว่าเสริมเขี้ยวเล็บให้ตัวเองอ่ะบางทีตัวเองอยู่คอนโดปุ๊บพอร้อนเงินนู่นนี่นั่นก็เอามาขายให้ผม ซึ่งตอนที่ซื้อไปสภาพมันเป็นยังไง กลับมาสภาพมันก็ยังจะเป็นอย่างนั้นเลยนะเพื่อนๆก็วันนี้อยู่กับแบงก์กันมือสองครับ เริ่มจากตัวแรก โบ CZ75 หลายคนกลัวว่าอุ้ยซื้อแบงก์กันมือสองแล้วสภาพมันจะไม่ดีเล่นไปปุ๊บแป๊บเดี๋ยวมีปัญหาอะไรอ่ะกูดูนี่มือสองนี่มือสองนี่ครับ นี่มือสองนะครับ ตอนซื้อผมไปสภาพเป็นไงกลับมาสภาพเป็นงั้นนี่เห็นไหม โบ CZ75 หรือ C75 นั่นแหละครับ เห็นปะนี่ ใหม่ๆกิ๊บกิ๊บ นะครับ นี่ใหม่ๆกิ๊บกิ๊บลูกหมดสไลด์ค้างก็เป็นอย่างนี้นี่ค่อยๆดูค่อยๆดูไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยๆดูครับ ใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆนะค่อยๆดูนี่รังเพลิงสะอาด นะครับผมรังเพลิงสะอาด guide rod นะครับผมมี guide rod ด้วยนะครับผมนี่นะ CZ75 หรือ C75 แล้วแต่คนเรียก ตัวต่อมา Eco Jackal นะครับผมนี่ตัวนี้ Full Auto นะครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงคันบังคับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคันชักสไลด์หรือว่าตัวปรับ safe เนี่ย จากสีทองคุณดู มันเริ่มลอกเป็นสีทองแดงแล้ว แต่เพื่อนๆก็คงจะต้องนิยามคำว่ามันเป็นมือสองและสีทองมันเป็นชุบมา มันไม่ได้แบบว่าจะทองแบบติดนะครับแต่ตัวปืนสภาพยังใหม่อยู่แต่คันบังคับเนี่ย แค่เราซื้อไปเล่นเนี่ย เห็นปะมือเราโดนเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วตัวนี้ Full Auto ครับเพื่อนๆราคาสวยมากตัวนี้ราคาแจ่มมากตัวต่อมาโซลกิ2914ครับตัวนี้มือสองอีกเช่นกันครับมือสองอีกเช่นกัน2914ตัวนี้ นี่ครับ สีเงินเงาครับ ไม่มีขนแมวเลยนะครับผมนี่มือสองนะมือสองพูดเลยว่ามือสอง single action ครับแล้วก็ double action ได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างเป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูรังเพลิง สะอาดมากครับขนแมวแม่งแทบไม่มีครับ ตัวนี้ค้างสไลด์ให้ลูกค้าก่อน ค้างสไลด์ให้ดู นี่ครับ ก็ตัวนี้มันจะมี2โหมดลืมบอก semi semi แล้วก็ auto นะครับ A คือ auto F คือ semi S คือ safe นะครับผมตัวนี้จะไม่สามารถยิงแบบ double ยิงแบบว่าไกล double action ได้เพราะว่ามันเป็นเสียแบบแยกออกมาเพราะว่ามันเป็นแบบ full auto ครับผมตัวนี้ ตัวต่อไป นะครับ โอ้โหมีแต่สีเงินเงาว่ะสีตัวนี้ ตัวต่อไปเป็น Beretta S56 ครับลูกค้า Beretta S56 นี่ครับ Beretta S56 9 มมครับตัวนี้ข้างหน้าเนี่ย จะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวเก่านะเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นตัวเก่าเพราะว่าถ้าเป็นงานใหม่เนี่ยข้างบนมันจะทำเหมือนปากแต่มาแล้วเป็นสีส้มๆแต่ตัวนี้ก็คือเป็นลำกล้องแบบตรงมาเลยนะครับผมนี่เป็นลำกล้อง เป็นจุกอัดแรงดันข้างในมานะครับผมนี่ Beretta S56 ครับตัวปืนสภาพกิ๊บๆนะครับผมกิ๊บๆเลยนะครับผม Beretta S56 ประกับเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าลายไม้นะครับผมนี่ลายไม้สวยๆนะครับผมตัวต่อมาโคครับผม Colt Defender เพื่อนๆมือสองตัวนี้มือสองครับ Colt Defender นะครับผม Defender นะ S90 ซีรีส์90ครับ ดูหมดสไลด์ค้าง ร้านเรามี guide rod แบบยาวขายนะถ้าเพื่อนๆสนใจคือ guide rod จะยื่นออกมาตรงนี้เลยมันเพิ่มความสวยงามให้กับตัวปืนเอาค่อยๆดูตัวนี้ก็ยิงมา2กล่องแล้วนะครับ ที่ได้ปากคำจากเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขายิงมา2กล่องแล้วนะครับผมนี่คือ Colt Defender เพื่อนๆดูได้นะครับ911 Defender งานคูเซ่ครับ สี ออก เทาๆหน่อยแต่จะไม่ใช่เทา smoke นะครับผมเป็นสีเทาอ่อนนะครับผมยังไม่ใช่เทา smoke Titan นะครับผมคันบังคับเป็นสีเงินประกับเป็นไม้แท้ครับและตัวต่อมาข้างบนครับมาดูตรงนี้นะครับตากล้องเริ่มปวดหลังแล้ว นะครับผม ตัวอะไรเอ่ย ยูมาเล็กยูมาเล็กตอนนี้มีมือสองเข้ามาบ่อยครับ ปกติเป็นตัวที่หายากมากครับยูมาเล็ก ก๊อก17 Gen 5นะครับตัวนี้ลิขสิทธิ์แท้นะครับผม magazine เป็นสีส้มด้วยนะครับเหมือนกับปืนจริงเป็นพลาสติกด้วยเหมือนกับปืนจริงลายเส้นต่างๆขนาด เท่ากับปืนจริงทุกประการครับตัวนี้นะ ข้างหลังครับแต่งมาแล้วนะครับ ใส่ฝากันสไลด์แบบPunisher นะครับ เพิ่มความหล่อให้กับตัวปืนนะครับ จะมีสีตรงนี้นิดนึง แต่ถ้าลูกค้าซื้อเดี๋ยวร้านลมดำเก็บรายละเอียดให้นะครับ Umarex ครับศูนย์เล็งแบบ 3 จุดนะครับ นี่ 3 จุดเลยนะครับ เหมือนปืนก็คือมันทรงลิขสิทธิ์เลย มันถอดแบบมาเป๊ะๆตัวของ guide rod เพื่อนๆ guide rod ตรงนี้ เป็นสปริง buffer แบบ 2 ชั้นก็คือชั้นแรกเนี่ยมันจะเพิ่มแรง recoil นะครับ ชั้น2เนี่ยมันจะทำให้ปืนเนี่ยมัน smooth นะครับ เวลาสไลด์มันกลับไปมันจะ smooth นะครับผมไม่กระโตกกระตาก Umarex ครับเพื่อนๆ อยู่บนจุดสูงสุดของแบงก์กันแล้วนะครับ ในบ้านเรานะครับเดี๋ยวค้างสไลด์ให้ดูอ่ะนี่นะครับ Umarex นะครับผมอ่ะ ค่อยๆดูเพื่อนๆค่อยๆดูค่อยๆไล่ไปนะครับ ชอบตัวไหนเพื่อนๆทักผมมาที่ @205OWLPY หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับผมที่ 093-309-2340 ครับผมอ่ะค่อยๆดูไปนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวปลดสไลด์ให้ฟังเสียงสไลด์ นี่ครับ ฟังเสียงสไลด์กันนะครับ 92914นี่สไลด์เสียงดัง สไลด์แน่นนั้นเพื่อนอ่ะ save ไว้อยู่ปลด save เคลียร์นะครับ แล้วก็ save เหมือนเดิม 2914 ตัวนี้อ่ะโหนะครับผม แล้วก็Defender ฟัง ตัวนี้มีออฟเซ็ตพิเศษใส่ไฟฉายครับ ไฟฉายติดปืนครับ ของSuperlight X 300ครับ นี่ใส่แล้วมันจะหล่อแบบนี้เลยนะครับ ก็สไตล์ก๊อกเพื่อนๆก๊อกเมกาประมาณนั้นนะครับผม ใส่แล้วก็หล่อแบบนี้อ้าวเพื่อนๆถ้าชอบถูกใจตัวไหนทักไลน์กันมานะครับผมวันนี้ผมช่างนายแอร์ซอฟกันขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันนะครับ